บรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงน้อมประนมก้มเกศี ร้อยรวมใจศิรกรานพระพันปี เกษมสารเปรมปรีสุขฤทัย น้ำพระทัยเปรียบสายทานอันชุ่มฉ่ำ พระกรุณาเย็นดุจน้ำที่หลั่งไหล ศิลปาชีพพระราชทานงานเกริกไกร ถวยราชต่างสำนึกในพระเมตตา บรรจบการวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบเทิดไท้ให้หรรษา ถวายพระพรพระพันปีศรีภารา พระชนมายุยืนนานเบิกบานกมล ขออัญเชิญคุณไตรรัตน์พิพัฒน์ชัย มิ่งขวัญไทยเกษมสารบันดาลผล มงคลสวัสดิ์ปกประชาธราดล เฉลิมพระชนมพรรษาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชรัตน์บุญณสะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่และพสกนิกรชาวจังหวัดสมุทรสงคราม